วันนี้เมนูแกงขนุนอ่อนหรือสับจิขนุนอ่อนนะคะ ก็เติมน้ำมันมัสตาร์ด เม็ดยี่หร่า เม็ดซอฟหรือเม็ดเทียนข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ อบเชยก้าน ผัดให้เครื่องเทศสุกค่ะ เพราะน้ำมันจะเป็นตัวดึงแล้วก็ตัวดูดซึมของสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในเครื่องเทศนั่นเองค่ะ ใส่ใบ curry leaf ค่ะ ใส่หัวหอม ผัดให้หัวหอมสุกค่ะ หัวหอมนี้จะช่วยทำให้อาหารมีรสชาติดีขึ้น แล้วก็หัวหอมนะ เป็นอาหารของแบคทีเรียตัวดีๆในลำไส้ แล้วก็หัวหอมมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง แล้วก็หัวหอมช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยประโยชน์เยอะมากกว่าที่นุ่นพูดนะคะ ใส่ขิงกระเทียมตำค่ะ ทั้งขิงแล้วก็กระเทียมนะคะ ช่วยย่อยนะ แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีกับน้ำมันด้วยนะคะ ดูดซึมได้ดีกับน้ำมันเนาะ อาหารสาคาฮารีผัดในน้ำมันเจียวในน้ำมันค่ะ ใช้เวลาในการเจียวนะ เจียวไปด้วยหอมไปด้วยนะ เจริญอาหาร น้ำลายไหลนะคะ <laughs> มะเขือเทศนะคะ ราชินีของสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณชะลอวัยได้นะ บอกเลยว่ามะเขือเทศนี้สุดยอดเลยค่ะ ผัดให้มะเขือเทศสุกแล้วก็เละนะ ถ้าอยากให้มะเขือเทศสุกแล้วก็เละเร็วขึ้นใส่เกลือไงคะ เออ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ผัดค่ะ มะเขือเทศเขาจะเละเร็วมากขึ้น อืม ผัดไปเรื่อยๆนะ กลิ่นหอมมากนะคะ แค่เราได้กลิ่นเราก็แบบรู้สึกอโรมาแล้วนะ จากนั้นก็เป็นการใส่เครื่องเทศพริกแดง ขมิ้นผง ลูกผักชีป่น การัมมาซาล่านะ ใส่ตาม ตามนุ่นเลยนะคะ รสชาติจะออกมาพอดีนะ เครื่องเทศไม่โดดไป แบบพอดีนะคะ ลงตัว ใส่ขนุนอ่อนนะ ที่ ที่มันดิบนะ ไม่ผ่านการต้ม อืม ขนุนอ่อนนี้กากใยสูงมาก แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณ แล้วก็ประโยชน์มันมีเยอะกว่าที่นุ่นพูดนะ <laughs> นุ่นกินทุกวันนุ่นไม่รู้หรอกว่าประโยชน์อะไร แต่รู้แค่ว่ามันมีประโยชน์มากเท่านั้นเอง เออ กินไป แล้วก็มาเปิดดูประโยชน์ทีหลัง อ๋อ ช่วยในเรื่องผิวพรรณจัดบ่อยๆค่ะ เมนูขนุนค่ะ <laughs> ก็เติมน้ำเปล่าตามชอบค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้เดือด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจะมากกว่านี้ค่ะ เราต้องเช็คดูขนุนว่าเขาเปื่อยหรือยัง ประมาณนี้ค่ะ อืม ขั้นตอนสุดท้ายก็เติมผักชีสดลงไปค่ะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟร้อนๆ กินร้อนๆนะคะ จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าเวลาเรากินแล้วเหงื่อออกนะ สารพิษจะถูกขับออกทางเหงื่อด้วยนะคะ นี่น่ากินไหม บอกเลยว่าเมนูนี้ทำไม่ยาก แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เจอขนุนอ่อนที่ไหนซื้อค่ะ แล้วแบบไร้สารพิษด้วย
ถ้าบ้านใครมีขนุนอ่อนที่ปลูกเองดีเลยค่ะ อิจฉาเลยอะ